ทายสวัสดียามเย็นนะคะ วันที่ สิบแปดธันวาคมสองห้าหกแปดจ้า พามาชมบรรยากาศ ยามเย็น พระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะทุกคน พามาดู บ่อน้ำของเราที่ใช้รดพืชผักทุกวันนะคะ นี่ นี่คือบ่อน้ำ นู่นทุ่งนานะคะ นี่ก็จะเป็นปั๊มน้ำขึ้นมารดดาวเรือง นี่เจ้าส้มก็กำลังทำธุระส่วนตัวอยู่นะคะทุกคน นี่สวนดาวเรืองของเรา พามาชมสวนดาวเรืองก่อนนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลย นี่จ้าดาวเรือง ดาวเรืองต้นเตี้ยนะคะ ต้นไม่สูงเลย อากาศหนาวต้นจะเตี้ยจ้ะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ เพิ่งตัดไปมีดแรก ก็ดกอยู่นะคะทุกคน ดอกก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้อยู่จ้า อันนี้ก็ดอกใหญ่ใหญ่มาก นี่ค่ะทุกคน นี่แปลงนี้ก็ปลูกประมาณพันกว่าต้นจ้า ไม่ได้ปลูกเยอะเท่าไหร่ คนเดียวดูแลยากจ้า ปลูกทีละนิดทีละหน่อยไปนะคะทุกคน นู่น ดูข้างหน้านู่น ริมถนนฝั่งนู้น เราไถไว้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงอีกสักประมาณสิ้นเดือนจ้ะทุกคน เดี๋ยวจะลงแปลงนู้น นี่นะคะ นี่ก็เป็นสายยาง เราใช้สายยางดึงรถเอานะคะทุกคน มีฝักบัวนี่อยู่นี่ ใช้ดึงเอาจ้า เหนื่อยเอาการอยู่ค่ะทุกคนนู่นพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วจ้า นี่นะคะ ยังไม่ได้รดน้ำเลยวันนี้รู้สึกว่าจะออกเหี่ยวเหี่ยวแล้วเนี่ย เหี่ยวเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะรดจ้ะทุกคนเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ สวย ท้องฟ้าปลอดโปร่ง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ นี่จ้า รอบๆบ้านของเรา ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ